บ่ได้มาปีหนึ่งแบบ เปลี่ยนไปนะวันนี้ มันก็จะเป็นอ่าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะยามเช้าท่านผู้ชม ตอนนี้ท่องก็ย่างกลับมาเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ก็เป็นอีกบ่อนหนึ่งนะที่เป็นห้างใหญ่ในลาวนะ ที่
一个一个连一个连到哪个？
ตอนนี้ท่องก็ย่างมาตึกที่ สร้างใหม่นะท่านผู้ชม เป็นอาคารที่สร้างใหม่นะใกล้จะเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม สวัสดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ท่องก็อยู่ที่เวียงจันทน์นะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่องก็จะพาทุกคนมาเดินชม แถว เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะทุกคนตอนนี้ห้างเขาก็ยังบ่ทันเปิดนะทุกคน ห้างเปิดก็สิบโมงนะ ประมาณสิบโมงกว่าๆนะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นอาคารที่เขาสร้างใหม่นะท่านผู้ชม เอ่อบ่าวทองเอ่อบ่ได้มาเวียงจันทน์ ปีหนึ่งแบบโอ้โหแบบเขาสร้าง อาคารนั่นนี่ เกือบจะแล้วเลยนะท่านผู้ชม ประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไปเดี๋ยวท่องก็จะย่างไป เวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วก็ ฝากสันนะ แต่ว่าตอนนี้เขายังบ่ทันเปิดดอกแต่ว่าท่องก็อยาก ย่างไปเบิ่งเนาะตอน ตอนเช้านะ ข้างในก็มีการก่อสร้างอีกนะท่านผู้ชม เป็นตึกอีกนะ กำลังเห็นเห็นเสานะ บรรยากาศยามเช้านะท่านผู้ชม แปดโมงเกือบเก้าโมงแล้วท่านผู้ชม แปดโมงกว่าๆ บ่ได้มาปีหนึ่งแบบ เปลี่ยนไปนะวันนี้ ไปเดี๋ยวท่องจะย่างไปแล้วก็จะจะเลื่อนกลับมานะ ว่าจะเป็นจังไหนนะ เดี๋ยวข้ามทางก่อนเนาะ อันนี้เป็นทาง บ่ฮู้ว่าสอดออกมาจากไสนะ น่าจะเป็นอ่าเส้นทาง สอดไปลงปะลานนะ อันนี้ร้านขายไข่นะ เก้าสิบ ห้าสิบก็มีนะ นี่เลยท่านผู้ชม เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะ ข้างในก็จะมีโรงหนังนะ อันนี้มีศาลด้วย ข้างหน้าก็จะมีโซ่ขายรถนะ นี่เลยหน้าห้างท่านผู้ชม กระเบื้องเอียงกระแตกนะท่านผู้ชม เป็นหลุมเป็นเอียงนะบริเวณหน้าห้าง อันนี้ก็จะเป็นทางเขานะ เปิด สิบโมงนะสิบโมง หรือว่าตอนตอนเที่ยงนะ อันนี้ก็จะปรับปรุงใหม่นะท่านผู้ชม บ่ฮู้ว่าเป็นหยังนะ ลานข้างนั่นแต่ก่อนจะเป็นลานจอดรถนะ อันนี้น่าจะเป็นลานนะ เป็นลานนี้ยังจักอย่างนี่แหละปรับปรุงใหม่เป็นคาเฟ่นะ น่าจะเป็นคาเฟ่นะ อันนี้เขา เปลี่ยนหลอดไฟใหม่วะ น่าจะเปลี่ยนหลอดไฟใหม่หรือว่ามันมันเสียวมันอิหยังนี่ละ ถนนเส้นนี้ก็จะไปสอดอ่าลงพระลานนะท่านผู้ชม ถนนก็อยาก แคบๆเลยนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวท่องจะเลื่อนข้ามไปฟังกันนะ ตอนนี้ท่องกะขามมา ฝากสันเนี่ยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นตลาดนัดนะท่านผู้ชม เขาเขียนว่า หลวงทอง เป็นตลาดน่าจะเปิดตอนแรกนะท่านผู้ชม น่าจะเป็นตลาดนัดนะ ตะกี้เป็นเป็นบอนจอดรถนะบอนนี่นะบอนที่เขา กางเต็นท์นี่นะ อันนี้จะเป็นห้างภาคสันนะท่านผู้ชม อันนั้นก็จะเป็นอ่าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะยามเช้าท่านผู้ชม เขาเปิดห้างสิบโมงหรือว่าตอนตอนเที่ยงนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวท่องจะมา ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งใหม่นะ เดี๋ยวจะ ย่างเข้าไปในห้างนะเดี๋ยวแบบ ไปเดินส้มในห้างนะว่าจะมีคนหลายบ่ห้าง ประเทศลาวเนาะ ตอนนี้ท่องก็ย่างกลับมาเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ก็เป็นอีกบ่อนหนึ่งนะที่เป็นห้างใหญ่ในลาวนะ ที่อ่าลาล่า ลาล่าไทยมากมานะ ก็จะอยู่ในห้างนี่แหละท่านผู้ชมแบบ ลาล่าดังๆมาจากประเทศไทยก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะมาเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะท่านผู้ชม นี่เป็นธงชาตินะ นี่ก็จะเป็นถนนหนทางนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวทองก็จะย่างไปอาคารที่สร้างใหม่นะ ตอนทองย่างมาตอนแรกนะ ตึกอันนี้แบบสูงมากนะ ส่ำนี้ก็สูงอยู่นะ อยู่ประเทศลาวนะ บ่ค่อยมีตึกสูงปานใดนะ
一个一个连一个连到哪个？你来了。
ตอนนี้ท่องก็ย่างมาตึกที่สร้างใหม่นะท่านผู้ชม เป็นอาคารที่สร้างใหม่นะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม นี่เลยเป็นตึกที่อาคารที่สร้างใหม่นะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะท่านผู้ชม ถ้าใครมักคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ แล้วเจอกันคลิปต่อไปทุกคน สำหรับคลิปนี้ทองกาขอตัวลาไปก่อนนะ